ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อขอมีหรือเลื่อนเป็นวิทยฐานะชำนาญการพิเศษ สายงานบริหารการศึกษา นางโสภาสมหวัง ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการสถานศึกษาวิทยฐานะชำนาญการ ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอลำทับ ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอลำทับ สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกระบี่ ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษา ระดับปริญญาตรี วิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิทยาการคอมพิวเตอร์ สถาบันราชภัฏสุราษฎร์ธานี ระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ประวัติการรับราชการ ตำแหน่งครูผู้ช่วย ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอคลองท่อม จังหวัดกระบี่ เมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายน 2554 ตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอลำทับ จังหวัดกระบี่ เมื่อวันที่ 23 พฤศจิกายน 2563 จนถึงปัจจุบัน การปฏิบัติงานและผลงานด้านต่างๆ เพื่อรับการประเมินขอเลื่อนวิทยฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ด้านที่ 1 ด้านวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ การมีวินัย ข้าพเจ้ามีวินัยในตนเอง ยอมรับและถือปฏิบัติตามกฎกติกา มารยาท ขนบธรรมเนียม และแบบแผนอันดีงามของสังคมไทยมาโดยตลอด รักษาและเสริมสร้างวินัยในตำแหน่งหน้าที่ราชการ ปฏิบัติตามกฎหมาย ระเบียบแบบแผนของทางราชการ ตรงต่อเวลา ปฏิบัติงานตามที่ได้รับมอบหมายสำเร็จ และอุทิศเวลาในการปฏิบัติราชการอย่างต่อเนื่อง มีความซื่อสัตย์สุจริต รักษาผลประโยชน์ทางราชการ มีน้ำใจ สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างราบรื่น ประสบความสำเร็จ การประพฤติเป็นแบบอย่างที่ดี ข้าพเจ้ามีความอุตสาหะ อดทน มุ่งมั่น และรับผิดชอบต่อผลของงาน โดยยึดหลักในการปฏิบัติงาน ด้วยความประหยัด คุ้มค่า มีประสิทธิภาพ ยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรม มีความศรัทธา และปฏิบัติตนตามหลักศาสนา ยึดหลักนิติธรรม ยืนหยัดกระทำในสิ่งที่ถูกต้อง ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ไปใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งต่างๆ ที่มีสิทธิ์ในการเลือกตั้งนั้นๆ ทุกครั้ง ส่งเสริมสนับสนุนในการจัดกิจกรรมสำหรับนักศึกษาและประชาชน ในเรื่องการส่งเสริมประชาธิปไตย การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม ข้าพเจ้าดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยส่งเสริมสนับสนุนให้มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง แก่นักศึกษาและผู้รับบริการ ละเว้นอบายมุขและสิ่งเสพติด และดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี เหมาะสมกับสถานภาพและตำแหน่งหน้าที่ ความรักและศรัทธาในวิชาชีพ ข้าพเจ้าเป็นสมาชิกที่ดี สนับสนุนหรือร่วมกิจกรรมของวิชาชีพและทางวิชาการ เข้าร่วมประชุม สัมมนา ฝึกอบรมและงานวิชาการตามโอกาส นำบุคลากรเข้าร่วมกิจกรรมเพื่อพัฒนาบุคลากรจากต้นสังกัด และหน่วยงานภายนอกอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ ส่งเสริมให้ครูและบุคลากรเข้ารับการอบรม พัฒนา ศึกษา ค้นคว้า ริเริ่มสร้างสรรค์ความรู้ใหม่ๆ มาใช้ในการพัฒนาวิชาชีพ มีบทบาทเป็นผู้นำทางวิชาการในวงการวิชาชีพ โดยผลงานวิจัยเรื่อง การพัฒนารูปแบบการจัดการศึกษาตลอดชีวิตสำหรับผู้สูงอายุ ของศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดกระบี่ ได้รับการคัดเลือกให้นำเสนอและตีพิมพ์เผยแพร่ ในการประชุมทางวิชาการ การวิจัยทางการศึกษาระดับชาติครั้งที่ 17 การพลิกโฉมการศึกษาไทย เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน โดยสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ ในวันที่ 9 สิงหาคม 2566 ณ โรงแรมอัศวินแกรนด์คอนเวนชั่น กรุงเทพมหานคร ความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้าตั้งใจปฏิบัติหน้าที่อย่างทุ่มเท เสียสละเวลา ส่งเสริมให้ครูจัดการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการถ่ายทอดความรู้อย่างต่อเนื่อง จัดให้มีระบบการดูแลช่วยเหลือผู้เรียน เช่น มีการให้ครูเยี่ยมบ้าน ให้คำปรึกษาแนะนำเด็กที่ออกกลางคัน และนักศึกษาที่ไร้สัญชาติ เป็นผู้ศึกษาค้นคว้า ริเริ่ม สร้างสรรค์ความรู้ใหม่ในการพัฒนาตนเอง ให้ความรัก ความเมตตา เอาใจใส่ ช่วยเหลือ ส่งเสริมให้กำลังใจผู้เรียนและผู้รับบริการ ตามบทบาทหน้าที่อย่างเท่าเทียมกัน ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ทั้งทางกาย วาจา และจิตใจ มีจิตอาสาสาธารณะและมุ่งประโยชน์ส่วนรวม ด้านที่ 2 ด้านความรู้ความสามารถ การเป็นผู้มีความสามารถในการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านการวางแผนพัฒนาการศึกษา ข้าพเจ้าดำเนินการโดยจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ที่มีความสอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ และครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา มีแผนปฏิบัติการประจำปีที่สอดคล้องกับแผนกลยุทธ์ และผ่านการตรวจสอบ และเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษาดำเนินการนำแผนสู่การปฏิบัติ โดยประชุมชี้แจงเพื่อทำความเข้าใจกับบุคลากรทุกคน ในการดำเนินการตามโครงการ กิจกรรมที่กำหนดไว้ การนิเทศติดตามจากคณะนิเทศภายในของสถานศึกษา และมีการรายงานผลการนิเทศ เพื่อนำไปใช้ในการปรับปรุงพัฒนาโครงการกิจกรรมในแผนงาน การจัดโครงสร้างและการบริหารกิจการสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีการจัดโครงสร้างการบริหารที่เป็นระบบ สอดคล้องกับหลักการกระจายอำนาจและเป้าหมายของสถานศึกษา ครอบคลุมขอบข่ายและภารกิจหลักของสถานศึกษา มีการมอบหมายงานแก่บุคลากรตามภารกิจ โดยใช้ข้อมูลพื้นฐานของบุคลากร และบริบทของสถานศึกษา และจัดให้มีระบบการควบคุมภายในสถานศึกษา การบริหารวิชาการ ข้าพเจ้าดำเนินการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ให้มีความสอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น ผู้บริหาร ครู ผู้ปกครอง และชุมชน มีส่วนร่วมในการจัดทำหลักสูตร หลักสูตรมีองค์ประกอบครบถ้วน ถูกต้อง สมบูรณ์ ควบคุมให้มีการนำหลักสูตรสถานศึกษาไปปฏิบัติจริง ในการจัดกระบวนการเรียนรู้ มีระบบการนิเทศกำกับติดตาม มีการประเมินผลการใช้หลักสูตร และนำหลักสูตรมาปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง ส่งเสริมให้ครูจัดกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมให้มีการพัฒนาสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยี และแหล่งการเรียนรู้ทางการศึกษา และการจัดทำระบบการประกันคุณภาพการศึกษา การบริหารงบประมาณ ข้าพเจ้าดำเนินการให้มีการจัดทำแผนการใช้จ่ายงบประมาณ มีการมอบหมายหน้าที่ราชการแก่ผู้ที่เกี่ยวข้อง ในการปฏิบัติงานด้านการเงิน ประชุมชี้แจงบุคลากร ในเรื่องการดำเนินงานด้านงบประมาณ มีการใช้งบประมาณที่ถูกต้องตามระเบียบ มีระบบควบคุมตรวจสอบภายใน และการรายงานผลการใช้จ่ายงบประมาณที่เป็นปัจจุบัน การบริหารงานบุคคล ข้าพเจ้าดำเนินการให้มีข้อมูลสารสนเทศ เกี่ยวกับบุคลากร มอบหมายหน้าที่ราชการตามภาระงาน บทบาทหน้าที่ การมอบหมายงาน สอดคล้องกับความรู้ความสามารถ และความต้องการของสถานศึกษา ประชุมชี้แจงให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ทราบเกี่ยวกับการจัดทำระบบการประเมินผลการปฏิบัติงาน และนำผลการประเมินไปปรับปรุงพัฒนางานของบุคลากร มีแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการพัฒนาข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา จัดให้มีสวัสดิการเพื่อเสริมสร้างขวัญและกำลังใจ ส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา เข้ารับการฝึกอบรม ดูงาน ปฏิบัติงานวิจัย และพัฒนา มีการติดตามประเมินผลการพัฒนา มีการรายงานผลการพัฒนา และนำผลไปปรับปรุง การบริหารทั่วไป ข้าพเจ้าจัดทำแผนพัฒนาอาคารสถานที่ เน้นการบำรุงรักษาและใช้งานอย่างมีประสิทธิภาพและปลอดภัย ส่งเสริมให้ผู้เรียนและภาคีเครือข่าย มีส่วนร่วมในการพัฒนาและใช้อาคารสถานที่ มีการจัดทำแผนพัฒนาผู้เรียน มีการประชาสัมพันธ์และแนะแนวการศึกษา มีกิจกรรมดูแลช่วยเหลือผู้เรียน การเยี่ยมบ้านนักศึกษา มีการสำรวจข้อมูลผู้ตกหล่นทางการศึกษา และนำเข้าสู่ระบบการศึกษา มีการสำรวจความต้องการศึกษาของผู้พิการ และส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง มีการรายงานผลการดำเนินกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน มีการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการดำเนินงานของสถานศึกษา โดยใช้โปรแกรม Google Data Studio การเป็นผู้นำด้านนวัตกรรมการบริหารการศึกษา ข้าพเจ้ามีการพัฒนาระบบ Google Data Studio เพื่อนำมาจัดทำเป็นระบบจัดเก็บข้อมูลสารสนเทศของสถานศึกษา ทั้งในการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน การจัดการศึกษาต่อเนื่อง การประเมินสื่อ เพื่อให้ครูนำไปใช้ในการบริหารการเรียนการสอน และใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ในการจัดการเรียนการสอน ส่งเสริม สนับสนุนให้ครูจัดการเรียนการสอนแบบโครงงาน เพื่อให้ผู้เรียนได้ศึกษาคิดค้นนวัตกรรม ใช้ในการแก้ปัญหา และส่งประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ด้านสิ่งแวดล้อม ประเภทนวัตกรรมจากขยะ ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่ 1 ระดับพื้นที่ และนวัตกรรมการบริหารจัดการขยะ ได้รับรางวัลชมเชยระดับประเทศ ส่วนที่ 2 การพัฒนาตนเอง เพื่อเพิ่มพูนความรู้และทักษะในการบริหารจัดการสถานศึกษา ข้าพเจ้าผ่านการฝึกอบรมพัฒนาครูและบุคลากร ก่อนได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ได้รับเข็มวิทยฐานะ สถาบันพัฒนาครูคณาจารย์ และบุคลากรทางการศึกษา กระทรวงศึกษาธิการประเภทที่ 3 ผ่านการอบรมหลักสูตรนักบริหารการเปลี่ยนแปลง สำนักงานกศน.รุ่นที่ 2 ผ่านการอบรมหลักสูตรผู้นำการศึกษาเพื่อการเปลี่ยนแปลง สำนักงานกคศ. ผ่านการอบรมบุคลากรทางการลูกเสือ หลักสูตรลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน ผ่านการอบรมหลักสูตรผู้อำนวยการฝึกอบรมอาสายุวกาชาด สำนักงานยุวกาชาดและอาสาสมัครกาชาด สภากาชาดไทย ผ่านการอบรมหลักสูตรการอบรมบุคลากรสังกัดสำนักงานกศน. เพื่อให้เป็นผู้ประเมินคุณภาพการศึกษาโดยต้นสังกัดสำนักงานกศน. สัมมนาวิชาการ การศึกษาเพื่อสร้างสมรรถนะคนไทยทุกช่วงวัย Competency for All โดยสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษา อบรมหลักสูตร AI กับ Personalized Learning ใช้ปัญญาประดิษฐ์เพื่อพิชิตโจทย์การศึกษาไทย ไปกับ ChatGPT ได้รับการคัดเลือกเป็นนักวิจัยของสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ในระบบข้อมูลสารสนเทศวิจัยและนวัตกรรมแห่งชาติ ของสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ นอกจากนี้ ข้าพเจ้ายังมีการแสวงหาความรู้ใหม่ๆ เพื่อนำมาใช้ในการพัฒนาตนเอง และพัฒนางานให้มีประสิทธิภาพ คุณภาพ ปรับปรุงการพัฒนางานให้มีความทันสมัยต่อการให้บริการผู้เรียน ผู้รับบริการอยู่เสมอ
วัยทำงานและวัยหยุดไม่มี
จากการทุ่มเทและมุ่งมั่นตั้งใจในการปฏิบัติงานอย่างเต็มศักยภาพ อุทิศเวลา ความรู้ ความสามารถอย่างเต็มกำลัง ตลอดจนการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้งานที่รับผิดชอบประสบผลสำเร็จ ส่งผลให้สถานศึกษาได้รับรางวัล การเชิดชูเกียรติจากหน่วยงานต่างๆ อยู่เสมอ ข้าพเจ้าหวังเป็นอย่างยิ่งว่า จากการพัฒนาตน พัฒนางานอย่างมีคุณภาพ อันเกิดจากความมุ่งมั่น ทุ่มเทในการบริหารจัดการสถานศึกษา จะช่วยส่งผลเชิงประจักษ์ต่อสายตาของคณะกรรมการทุกท่าน และขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่าน ที่ให้เกียรติมาประเมิน และแนะนำด้วยไมตรีอันดี ขอน้อมรับทุกคำแนะนำ น้อมนำไปปฏิบัติ และพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น เพื่อให้เกิดผลดีแก่ผู้เรียนผู้รับบริการต่อไป โอกาสนี้ขอขอบพระคุณผู้บังคับบัญชา ประธานคณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อนร่วมงาน ครูและบุคลากร ผู้เรียนผู้รับบริการ ตลอดจนภาคีเครือข่าย ที่ให้ความร่วมมือและกำลังใจในการปฏิบัติงาน ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ขอบพระคุณค่ะ